กรมอุทกศาสตร์ประกาศฉบับที่ 21 เรื่องสภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณกองบัญชาการกองทัพเรือ และป้อมพระจุลจอมเกล้าและพื้นที่ใกล้เคียงในระหว่างวันที่ 5-14 พฤศจิกายน ด้วยเนื่องจากวันที่ 5-14 พฤศจิกายนนี้ ระหว่างเวลาประมาณ 5 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 30 นาทีเป็นช่วงที่น้ำทะเลหนุนสูง บริเวณกองบัญชาการกองทัพเรือกรุงเทพมหานคร ป้อมพระจุลจอมเกล้าและพื้นที่ใกล้เคียง ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น รวมทั้งมีการระบายน้ำบริเวณท้ายเขื่อนเจ้าพระยา ลักษณะดังกล่าวอาจทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้นกว่าปกติ โดยคาดหมายว่าที่บริเวณกองทัพเรือ ระดับน้ำจะมีความสูงประมาณ 1.80 ถึง 1.95 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง และบริเวณป้อมพระจุลจอมเกล้าและพื้นที่ใกล้เคียง ระดับน้ำจะมีความสูงประมาณ 1.70 ถึง 1.80 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง จึงขอให้ระมัดระวังผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากระดับน้ำขึ้นสูงดังกล่าว และติดตามสภาวะระดับน้ำอย่างใกล้ชิด